สวัสดีครับ ผมเชฟใบตอง วันนี้จะมาเหยาหมูครับ เริ่มจากตั้งกระทะลงน้ำมัน เปิดไฟอ่อนถึงปานกลาง ปล่อยไว้สักครู่แล้วก็ลงหมูที่เราหมักไว้ การเหยาก็คือการลวกหมูในน้ำมันครับ บ่ต้องลงทีละมากนะครับ ลงทีละน้อย เพิ่นจะได้ขยายตัวแล้วก็พองได้เต็มที่ครับ การเหยาหมูเป็นอีกวิธีหนึ่งที่รักษา รสชาติเนื้อของเนื้อสัตว์ไว้ได้ดีนะครับ ถึงดีมากเลยครับ อย่าให้เพิ่นโอเวอร์นะครับ โอเวอร์แล้วเพิ่นจะแข็ง แล้วก็กระด้าง แห้งบ่น่าทานครับ ก็ประมาณนี้ครับการเหยาหมู เอ่อ ฝาก ฝากกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่ชมคลิป